โอเค
เฮ้ยเหมือนหูแมวใครวะ
ตีมานะ ตีมานะ
มากับเราป่ะน่ะ
ไม่มาหรอก
มากับเราแต่เขาเหมือนฉีกตรงขวาฉีกตรงขวา
อีกลงข้างล่างอะ ลงข้างล่างเขาลงข้างล่างนะเต็มที่
เฮ้ยร่มสีชมพูร่มทำไมร่มมันคุ้นๆอย่างนั้นวะเนี่ย
ใช่เปล่า
ไม่ใช่หรอกผมว่า ไม่ใช่หรอกเอ้ยเอ้ยมอสทำไมไม่เก็บกอสามมอส
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ไม่ใช่ผมอยู่ข้างบน
พี่
วายอยู่ข้างบนนะพี่
จะเก็บยังไงเก็บไม่ทันเองอะ
ผมจองสไนก่อน
มือปีศาจ
ยังดิก็พี่ก๊อฟเลยไปเมื่อกี้
บีวายพี่
เอาคลิปเอาเดียวไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ จ้ะ
มีบาย15
เล่นแล้วกันบีวาย เก็บมาละ
ปลาย15ปลาย15
กระสุน
เลยว่าล่ะพี่เปิดก่อนได้ปูดนะผมบอก
บ้านนี้ เข้าบ้านนี้แล้ว
พูดอย่างนี้ก็โดดเลย
ไปพี่เปิดก่อนได้ปูดไอ้ชิบหายแล้วโดดไปทำไมไอ้กูโดดกูโดดไปทำไมเด็กกูโดดไปทำไม
เต็มตี้เลย
มีสไนกับลูกซองโอ้ชีวิตละ
มาดิ นี่ล่างเท้าผมเนี่ย
ออกไปตรงเขาตัวหนึ่งนะระวัง
เจ็บที่ของ เฮ้ยกระโดด
ไม่ใช่ปะวะ
ตัวเขายิงฟรีอยู่นะ
ไซส์นี่หว่า
ใช่ปะวะพี่เจ็บแล้วตัวผมไม่เจ็บแล้ว ใช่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  ใช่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 
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them.
ผมก็ว่าอยู่ทำไมร่มมันคุ้นๆ
หมดตี้
ผมก็ว่าอยู่ทำไมร่มมันคุ้นๆ
<laughs> ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่เกี่ยวนะอันนี้
แต่เขาเมื่อกี้ผมโดนเขายิง ผมโดนใครนะโดน นั่นยิง ก่อนแล้วก็
Dog tags have been scanned successfully.
คือว่าเฟิร์สเหรอ
โดน น้องเขายิงต่อ
Your teammate will return to the battle when the next revive.
บอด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 ยิงเจ็บที่ไหน
อ๋อบอทเหรอ
บอดได้ดิ
โอ้ผมก็ ไม่นึกว่าคนยิงพี่ตีเจ็บขนาดนั้นโอ้โห
ป่าบอดสองตัว
รอโหลดแล้วนะ
ไม่ใช่แล้วนี่สายัน
อ๋อ
สายันอยู่นี่
เอาอยู่ไอ้เหี้ยคนนี่หว่าไอ้เหี้ยว่าแล้ว
นั่นไง
Your teammate has been killed.
คน
Airdrop.
อืม ลูกซองว่ะพี่
หายละโทษพี่โทษผมอยู่ไกล รอไป
Exploration
หายคิดว่าบอด
เก็บของก็อยู่เจ็บเจ็บละเจ็บ ละ
Guild ship ready for upgrade.
ผมคิดว่าบอดพี่เมื่อกี้
หายแล้ว
ตรงผมอ่ะไอ
ตัวเดียวพี่ก๊อฟ มันวิ่งไปข้างหลังแล้วพี่
ตรงใคร ตรงไหนตรงไหน
ตรงมอสตรงมอสตรงมอส
ตรงผมตัวหนึ่งตรงผมตัวหนึ่งตัวบอดอ่ะ
ครับ
นี่นี่
มาแล้วพี่ตัวบอดตัวบอดนี่แหละ
นี่ไอตัวนี้แหละไอตัวบอดนี่แหละ
นี่ตัวนี้แหละพี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออตัวนี้แหละ
หมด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  เก็บแท็กก่อนดีกว่าลืม
พี่ไปเก็บ
Get the dog tags.
ควายมันยิงแรงจัง
Dog tags have been scanned successfully.
อยู่บนเขาพี่หน้าพี่เนี่ย
ไม่ใช่
Airdrop.
The airdrop is coming.
ข้างหลังผมเสียว
ไหนมอส แตกจัง
ไปแล้วพี่ไปแล้ววิ่งเข้าบัสไปแล้วพี่
รอพี่มอสตัวหนึ่งอ่ะ มาเลยยัดเลยพี่ยัดเลย
Airdrop has been.
ไอ้เหี้ยหมาชั่วไอ้สัตว์หมากัดผมอีกแล้วหมากัดผมอีกแล้ว
รถ
System online.
พี่ก็หันไปยิงก่อน แป๊บนึง
Enemy vehicle is nearly done for.
แป๊บนึงด้วยผมจะระเบิดเลยปล่อยมันกัดผมเลยผมชินแล้ว โอ้ยปากหมาชั่ว
ผมโดนพี่ข้างใน
โดนอะไรโดนแจ็คเห
JK
รอ
Return to battle.
K พี่ใช่
ออกออกออก
ออกไปแล้วพี่ออกไปหน้าบ้านละ
เอาพี่เอา
ระวังบ้องนะพี่
Find the hacker nearby, quickly.
ไอ้หน้าพี่กอล์ฟ พี่
System hacked.
ก็แป๊บนึงพี่ผมแหลกแป๊บนึง
Flashbang grenade. Proceed with caution.
Reloading, cover me!
เอาพี่อีกตัวนึงมาละ
เฮ้ยออกมาหาพี่กอล์ฟแล้ว ตัวอะไรยิงอ่ะ
หมดตี้
เอา MG มาหลุด
โอ้แม่งเมื่อกี้จังหวะแหลกได้
Dog tags have been scanned successfully.
แล้วแม่ง ผมวิ่งมากระสุน
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
AR ก็ไม่มีนะ ช่วยยิงไม่ได้พี่โทษ
ชื่ออะไรไม่รู้เปิดโหลดเขียว
Airdrop
เท้า
ไม่คุ้นไม่คุ้นเลย
Enemy down. Cover me, reloading.
เอ้า
เอาอีกลูกได้ไหมจะเอาฟาวันไปเดี๋ยวจะไปเอาฟา
Changing mag, cover me.
บอท
นี่เร็ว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  พี่ก๊อฟตีโดนยิงกี่โมงเนี่ยพี่
โอ้โห ลอย เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยเยอะมีคนยิงหอ
โดนยิงพี่ ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้น
ไปละ
ไปไม่
ไปเลย ใช่ หารถไป เก็บรถก่อน
The airdrop is coming.
เรียบร้อย
นี่ไงหัวแตก
อยู่นี่ ยังคานอยู่นะ
ผมไม่มีสไนนะ
Enemy at range!
เดี๋ยวผมไปหาสไนก่อน
บินมานะ
Airdrop.
ยิบผายเขาปีนมาทางนี้เลย
นี่ไง
อ้าว
ร่วงอย่างเงี้ย
ไปสองตัวน็อก น่าจะสามนะพี่สองสามนี่แหละ
สองครับขึ้นสอง
โหลดก็หายอยู่นะพี่
ขึ้นหนึ่ง
อยู่ที่ซากก็
เจอแล้วเจอแล้ววิ่งอยู่
Airdrop there. Enemy eliminated.
สามพี่ตรงเนี้ย
Changing mag. Reloading. Cover me.
ไปยาวเลย อ้าว <laughs> ไอตัวขับมอเตอร์ไซค์แตกตรงนี้
Enemy at range. The airdrop is coming.
<laughs>
<laughs>
ขับมอเตอร์ไซค์อยู่อะมันคงร้องเหมือนกันนะเดี๋ยวคงร้องเวอร์เปล่าไม่รู้ <laughs> ไอ้เหี้ยขับ
ทำไมอ่ะพี่ยิงเขาล่วงรถเลยเหรอ
Enemy at range.
ล่วงคารถเลย
ฮอมาพี่ฮอมา ส
จะไล่ยิงเรามั้งนะตีอยู่ฝั่งไหนวะ
ซ้ายพี่
ไม่ตีอ่ะ โดด
โอ้
โดดต้องโดด โดดเล่นบนเขานี่แหละ
โดดพี่ในบนเขานะพี่
Enemy down.
ล้มหนึ่ง มีสองตัว
The airdrop is coming.
สองตัวข้างบนอีกตัวเดียวพี่ข้างบนอีกตัวเดียว
โอ้ย เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียว
หมดตี
หมดสวย
Cover me.
Get the dog tags.
Reloading.
<coughs>
Dog tags have been scanned successfully.
ขอบคุณครับ
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
เนี่ย ไอ้ perk ซองอะ perk ซองทองอะ พี่เล้งกล่องไหนเนี่ย
ไม่แล้วเลยพี่เอาเลยครับเดี๋ยวเขาเก็บได้เยอะแยะพี่ไม่เป็นไรครับ เอาก่อนเลยครับ
อันนี้มี perk วิ่งนะ
ล่วงอีกตัวหนึ่งล่วงอีกตัวหนึ่ง
ลงสองเลยพี่
ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่เล้งพี่
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับเดี๋ยวผมเปิดฮอขึ้นแล้ว
ครับ โดนระเบิดโดนพี่
เอาหมดตี้จ้า
หมด
<laughs> บินมาตัดริบบิ้น <laughs> มีฮอเข้า
หอเข้าอีกลำหนึ่งพี่
เอาเข้าพี่เอาเข้า
สองตัว
มีตัวโดดนะ
ชาร์จไหมล่ะ ชาร์จก็มาเลย
ไม่พี่
มันน่าจะเปิดรถอ่ะ ที่ว่า
ล่วง
นี่
โดน
หนึ่งล่วงหนึ่ง
พี่ไปร่วงก็เข้า
ไป
อยู่บนไอ้นี่นะขึ้นไปชาร์จเลย
โอเค
เราใช้
พี่ผมโดดแล้วนะโดดพี่โดด
พี่กระโดดแล้วเนี่ย
อีกตัวนึงอยู่ไหนผมมองไม่เห็นตัวนึงอ่ะ
บนตึกบนตึกบนตึก
ตัวมันตึกตายใช่ไหม
ตายแล้วครับตัว
ใช่พี่
Is almost ready.
เจอ 3ตัว
Hacker incoming.
อยู่ลงรถเลยพี่
มีตัวกิโล
เขาชุบไปเลยพี่
บ้านหลังรถ
เอ้ยมีตัวกิโลด้วยนะ กิโลนั่นตัวที่ล้มเนาะ
เขาชุบอยู่ดิพี่ ไม่ใช่ตัวที่ล้มอยู่ตัวแคน
รับรถออกมาเลยพี่
เปิดรถออก
อือหือไม่ทัน กระสุนเยอะจังวะ
ก็ชิบหายเป็นเหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ ย
Get the dog tags.
ภาพยก
The safe zone is collapsing.